เมื่อเรา ได้เรียนรู้เรื่ององค์ประกอบของจักรวาลแล้ว ทำให้เราทราบว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นประกอบขึ้นจากการรวมตัวของธาตุ หากเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ก็จะประกอบด้วยธาตุสี่ผสมกันอย่างลงตัว จนมาเป็นสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ แต่ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิต ก็จะเพิ่มวิญญาณธาตุซึ่งเป็นส่วนประกอบของจิตใจทำให้เกิดความรู้สึกนึกคิดในสัตว์ทั้งหลาย สำหรับในเรื่องราวต่อไป เราจะได้ทำความรู้จักโครงสร้างของจักรวาลที่ประกอบจากธาตุสี่รวมตัวกันเป็นระยะเวลายาวนานจนนับไม่ได้ จนกระทั่งมาเป็นจักรวาลที่เราอาศัยอยู่กันในปัจจุบันนี้ ก่อนอื่น จะขอกล่าวถึงการค้นพบจักรวาลทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ทราบข้อมูลเรื่องจักรวาลที่เราเรียนรู้กันอยู่ในปัจจุบันโดยการค้นพบของนักวิทยาศาสตร์ว่ามีการค้นพบอย่างไรเหมือนหรือแตกต่างจากพุทธศาสตร์อย่างไร แต่ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบแบบใดก็ตาม สาระสำคัญของการค้นพบที่ตรงกันคือสรุปลงตรง คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปในที่สุด เราควรจะเบื่อหน่ายในการวนเวียนอยู่ในโลกใบนี้ และรีบสั่งสมความดี เพื่อจะได้หลุดพ้นจากโลกใบนี้ ไปยังฝั่งแห่งพระนิพพานดินแดนที่ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป การค้นพบจักรวาลทางวิทยาศาสตร์นั้น นักดาราศาสตร์ได้นำเสนอทฤษฎี ว่าด้วยการกำเนิดโลกที่ต่างไปจากความเชื่อดั้งเดิมของศาสนาต่างๆที่เชื่อว่า เทพเจ้าเป็นผู้สร้างโลกซึ่งนักวิทยาศาสตร์นำเสนอว่าโลกไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลแต่เป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ แม้ดวงอาทิตย์จะเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ แต่ดวงอาทิตย์เป็นเพียงดาวฤกษ์ดวงหนึ่งในบรรดาดาวฤกษ์อีกนับหลายล้านดวงที่รวมตัวกันเป็นกาแล็กซี่ หรือดาราจักรที่เรียกว่ามิลกี้เวย์ หรือที่คนไทยเรียกว่าทางช้างเผือก ในจักรวาลของเรามีกาแล็กซี่ประมาณแสนล้านกาแล็กซี่ นักดาราศาสตร์อาจจะแบ่งดวงดาวออกเป็นกาแล็กซี่ เป็นหมวดหมู่ตามที่เห็นว่าเหมาะสม เท่าที่ค้นพบได้โดยอาศัยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ และสรุปได้ว่า จักรวาล มีลักษณะเป็นเกลียวเหมือนก้นหอย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์มองเห็นว่าประกอบไปด้วยหมู่ดาวมากมายละลานตา และที่จุดศูนย์กลางเป็นความสว่างไสวแผ่ออกไปกว้างไกลมาก โลกที่เราอาศัยอยู่นี้เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งในจักรวาลเท่านั้น จักรวาลมีจำนวนนับประมาณไม่ได้ ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักโครงสร้างจักรวาลทางพุทธศาสตร์นั้น เราควรทราบว่าสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายที่อยู่ในโลกใบนี้มีจำนวนมาก จนดูเหมือนว่าโลกของเรามีอาณาบริเวณที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก แต่แท้ที่จริงแล้ว โลกเป็นเพียงจุดเล็กๆจุดหนึ่งในจักรวาลอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ และหากเรานำจักรวาลแต่ละจักรวาลมารวมกัน เราจะเห็นเป็นกลุ่มของจักรวาลที่รวมตัวกัน มีขนาดที่ต่างกันเล็กบ้างใหญ่บ้าง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าในโลกธาตุนั้นมีจำนวนจักรวาลที่รวมตัวกันมากหรือน้อยเพียงใด มีศัพท์ที่น่าสนใจอยู่คำหนึ่งคือคำว่าโลกธาตุ ซึ่งหมายถึงกลุ่มจักรวาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงค้นพบความจริงเรื่องจำนวนของจักรวาลเมื่อ 2,500 กว่าปีมาแล้ว ว่าจักรวาลนี้มิได้มีเพียงจักรวาลเดียว แต่มีจำนวนจักรวาลมากมายนับไม่ถ้วน เรียกว่าอนันตจักรวาล ซึ่งตรงกับการค้นพบของนักวิทยาศาสตร์ที่มีการค้นพบเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาว่า จำนวนของจักรวาลมีมากกว่าหนึ่งจักรวาลเช่นกัน น่าอัศจรรย์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสามารถบอกเราได้อย่างแม่นยำว่า จักรวาล มีจำนวนมากมายมหาศาลตั้งแต่เมื่อ 2,500 กว่าปีมาแล้ว ทั้งที่ในขณะนั้นความรู้ทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถบอกอะไรแก่เราในเรื่องนี้ได้เลย ซึ่งรายละเอียดจำนวนของจักรวาล ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบ มีกล่าวไว้ในจุหนีสูตร มีใจความโดยสรุปว่า สมัยหนึ่ง พระอานนท์เข้าไปทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงเรื่องสาวกของพระสีขีพุทธเจ้า ชื่อพระอภิภู ที่ยืนอยู่บนพรหมโลก แล้วสามารถเปล่งเสียงได้ไกลถึง 1,000 โลกธาตุ พระอานนท์ได้ตรัสถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระองค์ สามารถเปล่งพระสุรเสียงได้ไกลเท่าไหร่ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า จะให้ไกลเท่าไหร่ก็ได้ ตามพุทธประสงค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องโลกธาตุต่างๆ ตั้งแต่ สหสีจุลนิกาโลกธาตุ หรือโลกธาตุอย่างเล็ก มี 1,000 จักรวาล ทวิสหัสสีมัชฌิมิกาโลกธาตุ หรือโลกธาตุขนาดกลาง มีล้านจักรวาล และติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุ หรือโลกธาตุอย่างใหญ่ มีแสนโกฏจักรวาล ซึ่งพระองค์จะเป็นพระสุรเสียงได้ไกลถึงติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุ หรือมากกว่านั้นก็ได้ ตามพุทธประสงค์ จากพระสูตรนี้ ทำให้เราทราบว่า จักรวาลไม่ได้มีเพียงจักรวาลที่เราอาศัยอยู่เพียงจักรวาลเดียวเท่านั้น แต่ยังมีจักรวาลอื่นๆอีกจำนวนมากมายมหาศาล เป็นแสนโกฏิจักรวาล อนันตจักรวาล นอกจากนี้ พระพุทธองค์ยังจัดกลุ่มของจักรวาลให้ละเอียดออกไปอีก เราจะใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ หรือความรู้จากการจินตนาการด้วยสมองของมนุษย์ ที่มีสติปัญญาจำกัด ไม่สามารถจะไปค้นคว้าหาคำตอบนี้ได้อย่างชัดเจน ต้องอาศัยผู้ที่ฝึกฝนอบรมจิตมาดีแล้ว อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่เห็นจริงแล้ว จัดกลุ่มจักรวาลออกเป็น3กลุ่มคือ 1. กลุ่มจักรวาลขนาดเล็ก มีพันจักรวาล 2. กลุ่มจักรวาลขนาดกลาง มีล้านจักรวาล 3. กลุ่มจักรวาลขนาดใหญ่ มีแสนโกฏิจักรวาล นอกจากนี้เรายังทราบว่า มนุษย์ไม่ได้อยู่เฉพาะในโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ หรือในจักรวาลนี้เท่านั้น แต่เรายังมีเพื่อนที่ต่างโลก ต่างจักรวาล ที่มีมนุษย์และสิ่งมีชีวิตเหมือนกับเราอีกมากมาย องค์ประกอบของจักรวาลทางพุทธศาสตร์ เราได้ทราบแล้วว่า จำนวนของจักรวาลมีมากมายนับไม่ถ้วน ตอนนี้ไปเราจะได้ศึกษารายละเอียดโครงสร้างของจักรวาล ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงโครงสร้างของจักรวาลและหลายจักรวาลไว้ว่า มีส่วนประกอบอย่างเดียวกัน และเหมือนกันทุกประการ เรื่องนี้มีกล่าวไว้ในจุลนีสูตรว่า อานนท์ ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์แผ่รัศมีส่องแสงทำให้สว่างไปทั่วทิศ ตลอดที่มีประมาณเท่าใด โลกมีเนื้อที่เท่านั้น จำนวน 1,000 ใน 1,000 โลกนั้น มีดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ ภูเขาสิเนรุ อย่างละ 1,000 มีชมพูทวีป อุปรโคยานทวีป อุตรกุลุทวีป ปุพพวิเทหทวีป อย่างละ 1,000 มีมหาสมุทร มหาราช อย่างละ 4,000 มีสวรรค์6ชั้น และพรหมโลก ชั้นละ 1,000 จากข้อความในพระสูตรทำให้ทราบว่า ขอบเขตของจักรวาลมีขนาดกว้างใหญ่เท่าไหร่ แม้จะไม่ได้ระบุเป็นตัวเลข แต่ก็ทำให้เราเห็นภาพรวมว่า จักรวาลนั้นมีขอบเขตที่กว้างขวางมาก เท่ากับรัศมีของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ที่แผ่ออกไป ถ้าเราสามารถวัดระยะทางของเส้นผ่าศูนย์กลาง หรือรัศมีของพระจันทร์และพระอาทิตย์ได้ เราก็จะสามารถทราบจำนวนความกว้างของจักรวาลได้เช่นกัน ซึ่งเป็นเรื่องยากที่จะพิสูจน์ได้ และในจักรวาลที่มีจำนวนมหาศาลนั้น องค์ประกอบของจักรวาลมีเหมือนกันทุกประการ ประกอบด้วย ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ เขาสิเนรุ ทวีปทั้งสี่ คือชมพูทวีป อปาระโคยานทวีป ปุพพวิเทหทวีป และอุตตรกุรุทวีป มหาสมุทรทั้งสี่ สวรรค์6ชั้น และพรหมโลก ถึงแม้ว่าในพระสูตรนี้มิได้กล่าวถึงอรูปภพและอบายภูมิก็ตาม แต่ในที่นี้หมายถึงรวมอรูปภพและอบายภูมิด้วย ดังที่มีปรากฏอยู่ทั่วไปในพระไตรปิฎกว่า อรูปภพและอบายภูมิเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น เป็นเพียงแค่องค์ประกอบของจักรวาลโดยภาพรวมเท่านั้น โครงสร้างทางกายภาพของจักรวาล ต่อไปเราจะได้เรียนรู้การวางตำแหน่งที่ตั้งองค์ประกอบของจักรวาลที่กล่าวมาแล้วข้างต้น แต่ละจักรวาลจะมีการวางตำแหน่งโครงสร้างของจักรวาลเหมือนกันทุกประการ ซึ่งจะทำให้เราเห็นภาพขอบเขตของจักรวาล และตำแหน่งของแต่ละองค์ประกอบชัดเจนยิ่งขึ้น จะขอกล่าวถึงรายละเอียดในเรื่องนี้เพียงคร่าวๆ พอให้เห็นเป็นแนวทางในการศึกษาเท่านั้น